โอ้พระเจ้าจอร์จ
No, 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 no. นะโม กินนิ่มๆเลย ไม่ขนามือพี่เลย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นั่นไง กินนิ่มๆเลย อ้าวเฮ้ย นั่นไง แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะน้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก บอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น กินนิ่มๆเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก นะโม อ้าวเฮ้ย
โอ้ยหา ความรัก
ตบกูยังลูก เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา แหมมันจังหอมฉุยดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน จะรออะไรกันล่ะ นี่มันต้องขยี้ให้หนัก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะกินนิ่มๆเลยมีอีกไหมไอ้งามไส้ รอพี่แป๊บนิดเดียว นั่นไง แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ อ้าวเฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา No, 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 no.